โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะฮะ มาเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเล่นเจ้านี่ให้ดู นะเจ้า Dragon Overlord หรือไม่ก็เจ้ากัปตันกวินก็แล้วกันนะฮะ ก็ จะได้เล่นหรือเปล่า เดี๋ยวมาเรามาลุ้นกันนะ ผมมีทั้งหมด หก โอกาสนะทุกคน ต้องมาแล้วล่ะ แม่งซื้อมาตั้ง หกร้อย เพชรนะฮะ อันดับหนึ่งมาทั้งสองรอบแล้วด้วยนะ โอเค ไม่มี อืม ไม่มีคริ อืม ดอช มีหลบนะฮะ ผมกะจะเล่นหลบ หลบน้ำแข็ง กับ Demon Duke Demon Duke ครับผม อ่า โอเค Demon Duke สาย น่าจะพยายามเล่นสาย เอ่อ เขาเรียกว่า back to the basic นะฮะ อ่า โอเค อัญมณีเลือดกูไม่เอานะฮะ โอเค ไอ้นี่จะทำให้ผมขึ้นสาย healing ได้ไวขึ้น โอเค เอามานะฮะ Demon Duke ที่เป็นตัวเกือบๆจะโคตร late game นะ ถ้าผมเอาอัญมณีเลือดมา ผมก็น่าจะ เละนะฮะ พูดแค่นี้นะ <laughs> ไอ้เหี้ยมึง อ่า โอเค Magical Poker นะทุกคน ผมจะไป Healing รัวๆเลยนะฮะ นี่นี่นี่พวกนี้นะ เดี๋ยวผมจะไป Healing รัวๆ ไอ้นี่ผมจะไม่กดซื้อ skill อะไรทั้งนั้น เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วแหละว่าต้นเกมผมน่าจะแพ้นะฮะ <coughs> อ่ะ หมูตอกติดคอนะ ผมขอ เอ่อ กระเทียมเจียวเพิ่มเป็นพิเศษนะ มันก็น่าจะมาดูดน้ำในคอของผม อ่า เล่นกันแต่สายหลบ ผมก็จะเล่นหลบเหมือนกันทุกคน จะเล่น เอ่อ หลบ healing นะ ผมน่าจะเล่น หลบ healing เพราะว่ารอบนี้หลบมันไม่มีสตง stun ใช่ไหม มันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ พิษก็ไม่มีนะฮะ หรือว่าไม่เล่นหลบไปเลย แล้วก็เอาเจ้าพวก agility checker อะไรพวกนี้มาใช้แทนก็ ก็น่าจะไม่เลวหรือเปล่านะ เนี่ย สามคนนี้เขารู้นะ แม่งพยายามเล่นหลบกันรัวๆ ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ยปกตินะฮะ เพราะว่ามันเป็นสายหลบอยู่แล้ว แต่สองคนเนี้ย เนี่ย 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 เนี่ยนะฮะ ก็เล่นไปไม่เป็นไรนะ ผมจะไปสาย healing นะ โอเค ผมต้องพยายามเก็บดอกเบี้ยให้ได้เงิน เอ่อ จากดอกเบี้ย ห้าสิบ ทุกรอบนะฮะ เพราะว่าเล่น Magical Poker มันจะต้องใช้ refresh เยอะนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไป Healing รัวๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเอา Therapy ติดไว้อันนึง นอกนั้นผมจะไป Life Steal Damage กับ Medical Explosion นะ ก็มันจะมีสายหลบใช่ป่ะ เดี๋ยวผมไอ้กรณีการหลบเดี๋ยวผมจะไปเอา Agility Shaker มาแก้ก็แล้วกันนะ แต่ถ้าเกิดผมสามารถแย่งสายหลบจากพวกคุณได้ ผมก็จะเอาเหมือนกันนะ ผมจะเอา Healing Dodge กับพวก Dodge Boost นะ แค่นี้พอนะ มังกร มังกรสายฮิวหรือเปล่า โอเค เล่นสายเลือด จริงๆ มังกรไม่ต้องเล่นเลือดก็ได้นะทุกคน เพราะว่า talent ของมันอะได้เลือดเยอะอยู่แล้ว ผมเคยเล่นได้จนถึงเลือด เจ็ดพัน เลยนะฮะ ผมเล่นได้เลือดเจ็ดประมาณ หกพันแปดร้อย อะ ประมาณนั้นอะ Healing Healing ไอ้นี่ Healing จริงๆ ไอเนี้ยน่าจะ work ที่สุด แต่ว่าผมต้องการให้มันหลากหลายนะ โอเค Healing Dodge Healing Dodge อืม Healing Dodge ต้องเอา โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเจ้านี่เพิ่มนะฮะ ไอ้นี่ไม่เป็นไร ผมรู้แหละว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมต้องแพ้อยู่แล้วนะ เพราะว่า Demon Duke มันไม่ค่อยมีอะไรครับผม เจ้า Lord Stinky ไม่ได้ซื้อ skill เลยแสดงว่าเงินนี่อ้วนแล้วนะฮะ เบาๆ อุ้ยหลบได้ ไอ้เยี่ยมค่าหลบหลีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่า damage เขาแค่หนึ่งแพ้ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค เรียบร้อย แตก เห็นไหม <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะฮะ ไอ้นี่ healing ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็น max เอช พี โอเค ไอ้นี่ max เอช พี ยิ่งเยอะก็ยิ่งแรงอะใช่ป่ะ อ่า healing haste แล้วก็ max เลือดตรงนี้เอาติดไว้อันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไป healing ต่อครับผม healing spirit spirit ผมไม่ใช้อยู่แล้ว อ่ะ รอบหน้า healing ค่อยว่ากัน เดี๋ยวจะขึ้นยาวจนกว่าจะมี therapy ray มาใช้ก่อนนะฮะ therapy ray แล้วก็เจ้า life steal damage แต่ว่า damage หลักๆที่ผมต้องการจริงๆคือ life steal damage เอามา combo กับ medical explosion นะฮะ โอเค เจ้า Dragon Overlord ชื่ออย่างเท่ ulti สวยด้วยทุกคนคอยดู ulti มันนะฮะ แล้วก็ ulti ของมันยิ่งเลเวล เอ่อ ทั้งมันแล้วก็ทั้งศัตรู เลเวลสูงก็ยิ่งแรงนะ คือง่ายๆอ่ะ ยิ่ง late game ก็ยิ่งเก่งอ่ะ ง่ายๆนะฮะ แล้วก็เป็น Magic Damage ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด อ่า นี่ไง Magic Damage to Target นะฮะ สองร้อย บวกกับเลเวลทั้งสองฝั่งคูณ ยี่สิบ นะ แม่งโคตรบ้าเลยนะ คือง่ายๆ ถ้าต่างฝ่ายต่างเลเวลสิบ ก็ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สี่ร้อย สี่ร้อย บวก สองร้อย เท่ากับ Damage หกร้อย อ่า เพื่อนๆ เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันบ้าขนาดนั้นแหละนะ ผมอยากได้ที่ Healing อ่ะ ไอ้นี่ถ้าเกิดแพ้จะได้ตังค์โอเค ผมจะต้องแพ้เยอะ ฉะนั้นเอาเงินมานะ Demon Duke มันค่อนข้างที่จะอ่อนอยู่แล้วนะฮะ ในช่วงต้นเกม แต่ว่าคนที่เล่นเก่งจริงๆก็โคตรเก่งไปเลยนะ คือเขาเอา Heal Amount มา combo กับ Medical Explosion ทำ Damage พวกนี้นะ ไอ้นี่ถ้าเป็น Healing ผมจะเอารัวๆเลยก็แล้วกันนะฮะ โอเค เจ้านี่มีทั้งหมด หก skill ต้องได้ ได้มาแล้ว สี่ โอเครอครับผม แล้วก็ถ้าเกิดทุกครั้งที่ผมแพ้ผมจะได้ตังค์หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวแน่นอน Relic ชิ้นที่สาม ก็ต้องเป็น Relic เติมเลือด ถ้าผมดวงดีผมจะได้ Goblin Grinder นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น เอ่อ Goblin Rocket ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ค่อยได้จำชื่อใหม่ๆเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ว่าเปลี่ยน เอ่อ อวตารนะ หรือว่าเปลี่ยนแม้แต่ชื่อพวกนี้ผมก็จะมีชื่อเล่นให้มันอยู่แล้วนะ ที่ว่าชอบเรียกติดปากก็อัศวินขี่เต่าเจ้ายักษ์แดงอะไรอย่างนี้เนาะ มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว มันเป็นทั้งพวกยักษ์เทาแล้วก็เปลี่ยนชื่อไปด้วยนะ โอเค เหรอจะมาเล่นสายหลบด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้โห มีเจ้า Dodge Boost เยอะแยะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวผมเอาฮิวแรงๆ แล้วก็มา combo กับ เอ่อ Medical Explosion มา combo กับ skill Agility Shaker พวกคุณก็หลบไม่พ้นแล้วนะฮะ อ่า ได้เงินมาร้อยยี่จัดไป อ่า Healing ต่อนะฮะ อ่า Healing โอเค แล้วก็ตรงนี้ อ่า ผมต้องการ Healing อ่ะ แต่ว่าเลือดผมก็ต้องการ ท่านั้นถ้าเกิดมีสายเลือดผมก็จะเอานะฮะ ต่อไปไปสาย heal นะฮะ โอเค ผมจะเอา Therapy Ray มาก่อนจะได้มี Damage อ่ะ แล้วก็เดี๋ยว อย่างอื่นค่อยว่ากันนะฮะ ไอ้นี่บอกตรงๆเลยผมจะขึ้น ผมจะไปสาย heal จนกว่าจะมี Therapy Ray หรือไม่ก็ Life Steal Damage แล้วก็ Medical Explosion ยาวๆเลยนะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็น Damage เดียวที่ผมจะต้องเอาไว้ก่อนนะฮะ ก็คือจะเป็น Amount Damage กับ Healing ช่วย ช่วยชีวิตตัวผมเองนี่แหละนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวสายอื่นเดี๋ยวค่อยไปล่ากันนะ Damage ผมจะมีประมาณ สาม อย่าง อืม ถือว่าน้อยนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องค่อยเป็นค่อยไป ผมเน้นสาย heal ตอนนี้นะ เดี๋ยวรอ Life Steal Damage มา Damage ผมจะเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ แน่แน่แน่เริ่มเริ่มจะพอมี Damage เห็นปะ แต่ก่อนหน้านั้นผมไม่มีเลยนะ โอเค ไป Healing กันต่อนะ ไป Healing กันต่อ Healing Freeze อันสองอันนี้ดีหมดเลย แต่อันนี้ดีที่สุด ณ เวลานี้เอามาก่อนนะฮะ โอเค ได้ Healing Haste มา โอเค good แล้วก็เดี๋ยวจะไปหา Healing ต่อ อ่ะ เจ้านี่นะฮะ เจ้านี่จะเป็นอีกหนึ่ง skill ที่สำคัญกับเจ้า Demon Duke มากๆนะฮะ เพราะว่ายิ่งเลือดเยอะยิ่ง heal แรงนะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปหาเลือดจากสายอื่น โอเค Demon Duke เหมือนกันคนนี้เล่นสายพวกเติมเลือดเพื่อที่จะแปะสถานะพวกนี้สิเนาะ โอเค อืม Demon Duke นี้ถ้าเล่นสายพวก Freeze Shell กับ เอช พี Healing นี่ก็เก่งเหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมไป Healing รัวๆก่อนเลยแล้วกัน ผมอยากเล่นสายเจ้า Back to the Basic นะ ก็คือความสามารถดั้งเดิม Original Damage นั่นเองนะ โอเค ฮิวทันเปล่าวะ ดูจากทรงแล้วผมน่าจะพ่ายแพ้ โอเค อ่ะ ไม่ว่ากันนะ Damage ห้า โอ้โห โคตรแรงเลยวะ แสดงว่าคนนี้ชนะมาเรื่อยๆเลย อ๋อ มี Exile Blade ด้วย อ่า ไป Healing ต่อนะ Healing Healing โอเค ถ้าเกิดมี Dodge Boost แบบนี้ผมจะเอานะฮะ เพื่อจะแก้ขัดมันไว้ แล้วก็ไป Healing ต่ออีกนิดนึง Agility Shaker มันต้องเอาอ่ะทุกคน เอาไว้นะ เอากูไป Dodge แป๊บหนึ่งก็แล้วกันมา เดี๋ยวผมไป Dodge แป๊บหนึ่งทุกคน ไป Dodge สักหก skill นะฮะ แต่ถ้าเกิดมีพวก skill rare ของสาย เอ่อ Healing มาผมจะกดเลยนะ เดี๋ยวไป Dodge กันแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ เพราะว่าจะได้ เอ่อ เลือกขัดพวกพี่ๆคนอื่นเขาด้วยนะ โอเค เจ้าลิชยังไง ไอ้เหี้ยมติดคริ ไอ้เวนเอ้ย ค่าคริแค่ยี่สิบ ยังติดอีก ฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมา ไอ้หมิง ไอ้หมิง ฮิวขึ้นมา เร็ว เออ ดีไม่ติดคริ ผมน่าจะชนะครับผม ถ้าเอาฟริสมาน่าจะช่วยอะไรได้เยอะนะ เออ ดี จะได้ save เลือดบ้างนะฮะ โดน damage ห้า หก แล้วก็ห้าหลายรอบแล้วเนี่ย หลบได้ทั้งหมด เจ็ด ครั้ง โอเค ดีนะ เดี๋ยวจะไป dodge กันต่อเลย เอาให้มันขึ้น เอ่อ สาม skill ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ จะได้แย่งตัดเพื่อนๆไปด้วยนะฮะ เอช พี Agility แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่ง skill เอาเป็น เอ่อ Dodge Freeze โอเค อ่า มาแล้วว่า Healing Array มาตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้ เดี๋ยวรู้เรื่องนะ ไอ้นี่ผมจะยอมไม่กดก่อนละกันนะฮะ ทุย ใครจะยอมไม่กดกดครับผม ไม่กดนี่โง่นะฮะ <laughs> มันจะช่วย save เลือดผมนะฮะ ใครจะยอมไม่กดบ้าไปแล้วนะ มา อัศวินขี่เต่านะฮะ เลือดผมประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เดี๋ยวมันจะฮิวขึ้นเรื่อยๆนะ จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการ เอ่อ healing ตรงนี้นะ แล้วก็ตอนที่ว่า healing array ขึ้นนะ เลือดจะขึ้นมาประมาณ หนึ่ง ถึงเกือบเกือบ สองพันห้าร้อย นะ อ่า โอเค release fury release นะ ไอ้นี่ผมก็คิดว่าผมน่าจะแพ้นะทุกคน เพราะว่าเขา damage มากกว่าผมนะ แต่ถ้าเกิดผมมี medical explosion อ่ะ เขาแตกไปแล้วนะ ผมชนะยังไง อ่า เห็นไหมดู healing array ผมพอขึ้นมาปุ๊บ เนี่ย หกพัน กว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เลือด เลือดจาก สองพัน เป็น สามพันห้าร้อย เห็นป่ะฮะ เดี๋ยวรู้เรื่องนะ Relic ชิ้นที่สาม เติมเลือด Relic เติมเลือดอยู่ไหนลูก Heaven Base Heaven Base จะกันได้ทั้งหมด สี่ ครั้ง จริงๆได้อยู่นะ เพราะว่า สี่ ครั้งตรงนี้เงินผมจะได้มาเพิ่มอีกประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ โอเคได้นะ แต่ว่าไม่อยากแพ้แล้วล่ะ ถ้าได้ Relic เติมเลือดจะดีที่สุด แต่ว่าผมคิดว่าผมคงไม่มีดวงขนาดนั้นนะ อ่า Healing ไป Healing กันนะ Therapy Ray อันนี้ดี ดีมากๆ แต่เจ้านี่ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าผมคิดว่า Therapy Ray ตอนนี้ดีกับผมมากกว่านะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้ผมขึ้นสายของ เอ่อ skill สี่ดาวสาย Healing ได้ไวขึ้นนะ เดี๋ยวจะไป Healing กันก่อน แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากัน Medical Explosion ยังไม่มีนะ อ่ะ มีคนมี Final Defense กับเคียวเซี่ยวจันมาแล้ว ไวกันจังวะ อ๋อ โอเค คุณโกโรโกโรยอมเสียเงินเพื่อที่จะเอาขึ้นมา อ่ะ แกมาแล้วว่ะ ผมน่าจะแพ้นะ เพราะว่าแกมีเคียวเซี่ยวจัน ผมน่าจะเละครับผม โอเค ไม่แรงว่ะ โอเค ถ้าไม่ได้ถี่ ถ้าไม่ได้ถี่ๆแบบนี้ผมสู้ได้นะ เมื่อกี้ยังไงแกหลบได้เหรอวะ อ่า Healing Array ขึ้น แต่ว่าผมยังไม่มี Medical Explosion ผมน่าจะพ่ายแพ้นะ แต่ว่าการต่อสู้ที่แท้จริงของผมอะมันจะเริ่มตอนที่เลือดผมเหลือครึ่งหนึ่งนะทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้เลือดก็เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะ เนี่ยเพื่อนๆดูฮิวผม หกพัน กว่าเห็นปะ เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็น max เลือดให้ผมนะฮะ ไม่น่าเอาเจ้าเคียวเซลจันนะ เพราะว่าเคียวเซลจันมันต้องมา combo กับไอ้นั่นน่ะทุกคน มันต้องมา combo กับเจ้าพวก เอ่อ ตัวที่มันทำให้ เอ่อตัวไหนแล้วว่าที่ว่ามันทำให้ cooldown มันออกเลยอะไรพวกเนี้ย skill ที่ cooldown นานที่สุดมันจะออกทันทีอะไรอย่างเงี้ยผมจำชื่อไม่ได้นะ Healing จ๋าอยู่ไหน โอเค Life Steal Damage ก็ต้องการแต่ว่า Medical Explosion ตอนนี้ผมต้องการมากกว่า เพราะว่ามันสามารถเอามาทำ combo เพิ่มเติมกับเจ้า Healing Array ได้นะฮะ แต่ว่า Life Steal Damage ผมต้องการเต็มเหมือนกันนะ แล้วก็เดี๋ยวพอหมดชุดนี้ผมจะไปสายเลือดเรียวยาวเลยนะฮะ Healing Healing น่าจะเอากันหมดละ เดี๋ยวไปเลือดดีกว่า เจอเจ้า Dragon Overlord มา เลือดเท่าไหร่ สามพันเก้าร้อย ของผมเลือดประมาณ สองพัน โอเค ถ้าผมสามารถเล่นเกมยื้อไปเรื่อยๆได้เลือดผมจะอยู่ที่ประมาณ สาม ถึงเกือบเกือบ สี่พัน นะ โอเค อ่ะ Healing Array ขึ้นละ อย่างนี้มา ตีมาไอ้น้องนะฮะ เลือดตอนนี้เป็นประมาณ สามพัน แล้วก็ Healing Array ก็หมดแล้ว แต่ว่าแค่นี้ผมก็เก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะ เพราะว่า max เลือดยิ่งผมยิ่งยิ่ง max เลือดเยอะ การ Healing ของผมก็จะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ยเห็นปะ Healing Array ยิ่งออกไวก็ยิ่งดีนะ มันจะได้ขยายพวก Max เอช พี ของผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Healing Array นะ Healing Array ประมาณ สามพัน ก็น่าจะได้ Max เอช พี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นิดๆ โดยประมาณเนาะ แล้วก็ไปเอา Healing โอเค Medical Explosion จัดมา ได้ Medical Explosion Level Max เรียบร้อยนะฮะ โอเค good ตรงนี้เอาเป็น เอช พี แล้วก็ตรงนี้เอา Healing อันนึงเพื่อจะให้ค่า Healing ของผมจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค แล้วก็ อุ้ย ไอเยี่ยมตรงนี้น่าเอา นี่นี่อันนี้ของดีนะ Life Steal Damage ขอกดเลยก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ต่อไปทั้งหมดผมจะเดินหน้าไอ้นี่แล้วนะ ผมจะเดินหน้าเอา เอช พี กับสาย Dodge แล้วนะฮะ อ่า ตอนนี้ผมฮิวแรงกว่าปกติจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนมา โอเค อ่า เจ้า Specter ที่มีการหลบหลีกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ก็ผมคิดว่าผมสู้ได้นะฮะ เพราะว่าเขาฮิวไม่แรงกว่าทุกคนเขาน่าจะไปเน้นโล่นะ อ่ะ ผมสู้ได้นะ คนอื่นยังไงปางตายกันหมดแล้ว อ่ะ Healing Array ยังไม่ทันขึ้นเลยว่ะ อ๋อ โอเค Final Defense ขึ้นมา ผมชนะยังไงผมก็ชนะนะฮะ อันนี้ Healing Array ยังไม่ขึ้นนะทุกคน นี่คือ heal ปกติอยู่สิ นะ heal จาก max เลือด Tenacious Life นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไป เอช พี ยาวๆแล้วนะ ขอไปเอา max เลือดเพิ่มเติมนะ เพื่อดิ อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย อยากได้ตรงนี้แต่ไม่จำเป็นอีกแล้วนะ ผมจะไป เอช พี ยาวๆเลย เอาให้เป็น สาม ดาวไปเลยนะฮะ เพราะว่าเลือดที่เพิ่มขึ้นมา มันจะเพิ่มทีละประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะทำให้ Healing ของ Tenacious Life สูงขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วมันจะมา combo กับเจ้า Medical Explosion นะฮะ แตกแน่พวกคุณ Perfect Rebound เกาชื่อหน้าอะไรสักอย่าง อ่านไม่เป็นนะ โอเค คนนี้ เจ้าคาถาแพะยังไง ตอนนี้ Damage สูงสุดของผมก็คือ เอ่อ Healing Array Combo กับเจ้า Medical Explosion Level Max นะฮะ ถ้าเกิดออกมาทีนึงเผลอๆแรงถึง เอ่อ สี่พัน ห้าพัน นะ ไอ้นี่ผมไม่นับ skill ติด cri นะ เพราะว่า Healing ของผมเพื่อนๆเห็นป่ะ ตอนที่ว่า Healing Array ขึ้นอ่ะ หกเจ็ดพัน ถูกป่ะ อ่าเนี่ยคอยดูเลยนะฮะ เรียบร้อย คอกาดไม่ทันขึ้น เนี่ยเฉพาะ Medical Explosion ของผม สี่พัน เห็นไหมฮะ แตกไปแล้วหนึ่งท่านเรียบร้อย โอ้ สองคนเลยว่ะ Demon Duke เรียบร้อย ผมจะไป เอช พี รัวๆเลยนะฮะ อันนี้ขโมยเลือด เอา เอช พี Freeze นะฮะ เพราะว่าสาย เอช พี สถานะ เอ่อ late game โคตรเก่ง เอ่อ เอช พี จ๋าอยู่ไหน เอ่อ เอช พี Boost โอเค แล้วก็ไอ้นี่เหลืออีกหนึ่ง skill นะฮะ ถ้าผมดวงดีผมน่าจะได้พวก Magic Defense มา ผมอยากได้เจ้า Magic Defense กับเจ้า เอช พี Robustness นะฮะ ส่วน เอช พี Strike คงจะไม่เอาครับผม เพราะว่าไม่จำเป็นนั่นเองเนาะ แล้วยิ่ง เอช พี Strike เป็น Physical Damage ถ้าผมเจอพวกสายหลบ ผมน่าจะเละนะ คนที่น่าจะเล่นสายหลบตอนนี้น่าจะเป็น Spectre กับ Lich อ่ะโอเคมา ผมสู้ได้นะ โอเค โอ้ฮิวผมโคตรแรงเลยทุกคน อ่ะ Healing Array ขึ้นมึงแตกแน่ เรียบร้อย Healing Array จะขึ้นประมาณตอนเลือดผมเหลือประมาณ หนึ่งพัน นะฮะ นี่เพิ่งขึ้นแว็บหนึ่งเองนะ เดี๋ยวเถอะ อ่าตอนนี้ต้องเป็น เอช พี โอเค ไปหา เอช พี กันนะฮะ อ่า Vitality Haste โอเค ได้ เอช พี Steal มาเนาะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น เอช พี Robustness แล้วก็ เอช พี Reg หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็รอครับผม รอดอกเบี้ยนะ สรุปคือ Relic สองชิ้นสุดท้ายนี่ยังไม่ได้ใช้เลยว่ะ เผลอๆไม่ต้องใช้มั้งเนี่ยทุกคน นะมึงแตกแน่ เลือดประมาณ สามพัน ตอนนี้นะ ถ้าเกิด Healing หนักๆ ตอนที่ว่าเลือดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ Healing Array ทำงานเลือดผมอาจจะเพิ่มขึ้นถึง หกเจ็ดพัน นะ อ่ะเคียวเซียวจันมาอีกแล้วของใครไม่รู้นะ โอเค ไม่ใช่คนนี้ อัศวินขี่เต่ายังไม่ได้ใช้เคียวเซียวจันนะ อ่ะ มายังไง Fury Release มาเลยน้อง อ่ะ Healing Array ขึ้นแล้วทุกคน แม็กเลือดของผมเริ่มจะมานะฮะ เออ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า <laughs> โอ้ย แตกแน่พวกคุณ ทันปะล่ะ เอาเลย เอาเลย ตอนนี้มาแล้วว่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Healing ในช่วงระยะเวลาประมาณ สอง วินะฮะ ไปหา เอช พี กันดีกว่า เอช พี Robustness นะฮะ ยิ่งเลือดที่ลดลงไป Damage ก็จะยิ่งขึ้นขึ้นมาจัดมา อุ๊ย อันนี้ของดี อันนี้ของดีนะฮะ ทุกๆ Damage ที่ทำได้จะมีการ Healing แต่บอกตรงๆเลยว่า จริงๆ เอาได้ มาได้นะ ได้ได้ แล้วก็เอาเลือดอีกอันนึงเพื่อที่จะได้ Max เอช พี อีก หกเปอร์เซ็นต์ มาตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี โอ้ ดีหมดเลยว่ะ Stinky Lord ยังไง เลือดผม สองพัน กว่า ถ้าเกิดเขาปล่อยอันติแล้วติดครีผมก็แตกนะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ รอบนี้มาดีว่ะ อ่ะ โอเคมา เจอ Healing a moment Healing moment อีกทีนึง เร็ว ไอ้บิง มึงจะหมดแล้ว โอเค เกือบ Medical Explosion ยังไม่แรงพอนะฮะ ยัง ยังไม่แรงพอ แสดงว่า Damage ของเขาไม่ได้รัวนะฮะ อ่า เรียบร้อย Lord of Stinky แตก เอ่อ Therapy Ray จริงๆผมไม่ต้องการแล้วนะฮะ มันไม่จำเป็นแล้วอ่ะ เอา Natural Healing นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปหา เอช พี กันทุกคน เอ่อ Persistent Freeze ขอแปะไว้อันนึง แล้วก็เอาเป็น เอช พี ครับผม รอบหน้า เอช พี Share ตรงนี้ก็น่าจะเอานะ น่าจะเอาเพราะว่าเลือดผมตอนนี้ยิ่งเยอะ Damage สวนยิ่งแรงนะ แต่ไอ้นี่ไม่อยากจะโม้ก่อนเลยว่า น่าจะไม่ได้ใช้ว่ะ Relic สองชิ้นนี้นะ ไม่น่าจะได้ใช้แล้วล่ะนะฮะ แหม โอ้ย เริ่มขิงได้ เยี่ยม ของมันแรงไง แล้วก็เดี๋ยวเจ้าสเปกเตอร์ตัวนี้ที่เล่นสายโล่ เดี๋ยวผมจะเอาพวก Agility Shaker อะไรมาสู้มา อ่ะ Healing อ่า Healing ทุย Medical Explosion หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เรียบร้อย เขาหลบไม่พ้นเลยเหรอวะตั้งหกสิบเอ็ดคุณหลบไม่พ้นได้ไงวะ แล้วก็ติด cri รัวๆเพราะว่า ค่า cri แค่สิบหกยังติด cri อีกเหรอวะเนี่ยอืม ปกติไม่สมควรติด cri นะฮะแล้วที่สำคัญค่าหลบเขาตั้งขนาดนั้นทำไมผมยังซ่าโดนได้ เอา Freeze Shell หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นเอาเป็น ผมไปสาย freeze ใช่ไหมอ่ะโอเคเอา freeze ก็ได้นะ แล้วก็เอา Fury Freeze โอเคเอามา แล้วก็ตรงนี้ ยังมี freeze ได้อีกสาม skill นะ freeze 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 อยู่ไหนไม่มา อ่า freeze dodge frost shield นะแล้วก็ fury freeze โอเค ได้ persistent freeze มาหนึ่งอันโอเคผมไม่เก็บดอกเบี้ยแล้วทุกคนผมซ่าได้แล้วนะ เจ้ามังกรตรงนี้เลือดประมาณ ห้าพัน โอเคมาเลยเนาะมีเจ้า Twin Spirit ด้วยนะ ไม่กลัว นะผมว่าผมชนะนะไม่น่าจะยากด้วยนะ เขาเล่นสายสปิริตแปะสถานะ Dead Beauty เออมาเลยเพื่อน เออแต่ถ้าเกิด Dead Beauty Level Max มาเนี่ย Level Max โอเคถ้า Level Max นี่สอง สองพัน กว่ากว่าอ่ะ Healing Array ขึ้นแล้วนะ Healing Array ขึ้นก็จบชีวิต Medical Explosion เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะฮะเรียบร้อย เมื่อกี้ผมเล่นสาย Freeze ไอ้นี่จะมี Freeze Damage มาเพิ่มนะฮะถ้าเกิดผมโดนโจมตีเพราะว่ามันจะมีเอ่อ Freeze Shell ทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าอย่างนั้นดีไหมมันจะมี Damage มาเพิ่มนิดนึงมันก็ดีเอามาเอา Freeze มานะแล้วก็เดี๋ยวไป Freeze กันรัวๆเลยก็แล้วกันเนาะ ไอ้นี่ Healing แล้วจะเข้าสู่สถานะ Rage โอเคได้ฮะ ไอ้นี่ Haste จะทำงานไวขึ้น เอช พี สถานะอะไรพวกนี้มันจะไวขึ้นนิดนึง ดูทรงไม่ค่อยจำเป็นเอา Random ไปนะ ได้เป็น Rage Haste โอเค good แต่ผมว่าผมชนะแล้วแหละนะฮะ โอเค เจ้า Spectre ยังไงค่า Dodge เจ็ดสิบห้า โอเคเขาน่าจะหลบพ้นแล้วล่ะทุกคน ยังไงพ้นป่ะโอเคอ่ะ Medical Explosion ขึ้นเอ้ยทุยเอ่อ Final Defense ขึ้นแล้วยังไงพ่อหนุ่มยังไง ยิ่งอุ้ยอุ้ย Perfect Rebound เบาเบาเบาๆไอ้มิง ไอ้มิงเออเยี่ยมเลย เมื่อกี้เลือดผมเหลือประมาณเจ็ด ร้อยถึงไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย แล้ว Perfect Rebound เมื่อกี้มันมาทุกคน Perfect Rebound เขาสะท้อนผมมาแค่สองทีเห็นป่ะ เนี่ยน่าจะ Damage ประมาณพันนิดๆนะฮะนี่ดีนะฮิวผมแรงนะทุกคน skill heal ที่แรงที่สุดของผมก็คือ Tenacious Light นะเพราะว่ายิ่ง เอช พี Max สูง Tenacious Light ทีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันยิ่งแรง นะฮะโอเคขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Demon Duke number one เอ็ม วี พี ลากันไปก่อนนะ สาย back to the back to the basic นะ เพราะว่าผมตั้งใจจะเล่นเอ่อ healing damage อยู่แล้วนะฮะ โอเค ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบายวู้นะฮะ